สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวประชาสัมพันธ์ของสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า โดยบัญชาการทหารพัฒนาพบกับดิฉันณัชยากรชุ่มเชยดำเนินรายการ เมื่อวันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยหน่วยพัฒนาการพิเศษหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดชุดปฏิบัติงานช่างพร้อมเครื่องจักรกลดำเนินการขุดลอกแหล่งน้ำตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง งานจัดหาน้ำกินน้ำใช้ โดยดำเนินการลอกดินตะกอนโดยรถขุดความยาวรวม หนึ่งหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบ เมตร ถากถางข้างคลองระยะทาง สามร้อยสิบ เมตร รวม สองพันห้าร้อยยี่สิบ เมตร ขุดตักดินตะกอนวางคันได้ระยะทาง สองร้อยสี่สิบ เมตร รวม สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เมตร แต่งลาดสโลปและปรับเกลี่ยได้ระยะทาง สองร้อยสี่สิบ เมตร รวม สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เมตร เพื่อให้ประชาชนมีน้ำใช้ในการเกษตร ณ บ้านป่าสะแก ตำบลป่าสะแก อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี สอง งานจัดหาน้ำกินน้ำใช้ โดยดำเนินการขุดแหล่งน้ำเดิม ขนาดพื้นที่ สามหมื่นเจ็ดพันสองร้อยยี่สิบ ตารางเมตร โดยได้ดำเนินการทำการสูบระบายน้ำ ตักวัชพืชโกยเลน ขนดินทิ้ง และโกยดินตั้งคัน และเสริมลาดสโลป เพื่อให้ประชาชนมีแหล่งน้ำใช้ เพื่ออุปโภคและบริโภค และในการเกษตร ณ บ้านวังกุ่ม ตำบลโพพยา อำเภอเมืองสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ป้องกันภัยพิบัติความขัดสน ทำสงครามสู้รบกับความยากจน